สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะคะ วันนี้จะมารายงานสถานการณ์ ที่โคราชบ้านดอนม่วงนะคะลมแรงมาก พี่น้องลมแรงจ้าดูต้นไม้นะคะ เสียวอ่ะ อยู่ใกล้บ้านด้วย มืดมาเลยจ้าพี่น้อง คุณเมฆเขามืดมาเลยนะคะ บอกคุณเมฆชวนคุณฝนมาด้วย ไม่ต้องเอาคุณลมมา เราจะมาดูบรรยากาศ ที่ว่าฝนจะตกให้เราไหม พี่น้อง เราจะมานั่งดูสักกี่นาทีดี เราจะได้รู้ว่า ฝนจะตกหรือไม่ตก ก็สวัสดีพี่น้อง Facebook ทุกคนนะคะ พี่น้องทุกคนที่เล่น Facebook นะคะ รู้หรือเปล่าคะว่า Facebook เขาเปิดให้สร้างรายได้แล้ว หลายๆคนก็อาจยังจะไม่รู้นะคะ Facebook เขาเปิดให้สร้างรายได้สำหรับคนที่เล่นเฟซ ถ้าเราจะไปสร้างรายได้เราก็ต้องไปเปิดโหมดมืออาชีพก่อนนะคะทุกคน เข้าไปที่หน้าโปรไฟล์ของเรานะคะ กดตรงจุดไข่ปลาสามจุดขวามือ เราก็จะเห็นรายการแล้วไล่ลงมาด้านล่าง กด เปิด โหมดมืออาชีพนะคะ แล้วก็อัดคลิปสั้นประมาณหนึ่งนาที เอาไปลงช่องรีวนะคะ ไม่เกิน ความยาวไม่เกินหนึ่งนาที ลงวันละสองถึงสามคลิป ทุกวันนะคะทุกคน ก็แล้วแต่ใครจะถนัดนะคะ คลิปจะลงแบบไหน ลงใหม่ๆเราก็ยังจะไม่รู้หรอกค่ะว่า คนดูชอบแบบไหน ทำ ทำไปเราก็จะรู้เองว่า เออ คลิปไหนนะ มัน มันยอดวิวเยอะ คนดูอาจจะชอบแบบนั้น เราก็จะได้ ฝึกตัวเองไปด้วย ได้เรียนรู้ไปด้วยค่ะทุกคน อย่าลืมนะคะ ไปเปิดโหมดมืออาชีพกันนะคะทุกคน Facebook ก็เปิดให้สร้างรายได้แล้ว ก็เอาใจช่วยทุกคนนะคะ เราเล่นอยู่แล้วอ่ะ เฟซน่ะ เราก็เสียค่าเน็ตรายเดือนอยู่แล้วอะเนาะ ก็อยากจะชวนทุกคนมาเล่น การทำคลิปเรียวก็ คลิปรีวหรือคลิปเรียวนั่นแหละทุกคน ไม่เกินหนึ่งนาทีวันละสามถึงสี่คลิปก็ได้ถ้ามีเวลานะคะ ตอนนี้คุณน้องเมฆก็ลอย ลอยผ่านหน้าบ้านเราไปแล้วนะคะ ลอยต่ำมาก แต่ว่า ทำไมคุณฝนไม่มานะ ทำไมคุณเมฆไม่เอาคุณฝนมาด้วย เอาแต่คุณลมมา ให้ดูบรรยากาศแค่นี้แหละทุกคน ฟ้ามันเปิดแล้ว มัน มันโล่งแล้ว ไปไวมากเลย แต่ไกลๆนู้นเหมือนฝนจะตกเลยนะทุกคน ก็สวัสดีแค่นี้ก่อนนะคะ คลิปนี้ ถ้ายังไงก็ฝาก ดูคลิป ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีนะคะ